พื่อหลีกเลี่ยงความต้องการที่เกินไปของแฟนสาว เขาอาสาติดเกาะร้างที่ไม่มีคนอยู่ เขาไม่เพียงแต่ไม่หิวโหย3วัน9ครั้ง แต่ยังจับอาหารทะเลได้หลากหลายชนิดทำให้เขามีอิสระในการกินอาหารทะเลอย่างเต็มที่ กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่หลายสิบกิโลกรัมย่างกินหอมอร่อยอย่างบอกไม่ถูก ปลาลิ้นหมาตัวใหญ่กว่าคนกินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง ปลาตัวเล็กๆที่อร่อย ย่างบนถ่านไม้โดยตรงเนื้อปลาที่อร่อยนุ่มและชุ่มฉ่ำ ถ้าคุณเบื่อปลาย่างแล้ว ยังสามารถทำปลาดิบหมักมาชิมได้ บีบมะนาวและเครื่องปรุงหมัก กินเนื้อปลาแต่ละคำไม่หยุดเลย เขาอยู่บนเกาะร้างสบายกว่าโรงแรมอีก การเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างแบบนี้ คุณอยากมาลองสัมผัสไหม นอนทั้งคืนท้องร้องจอกจอก ก่อนออกทะเลจับปลาเขาอยากอาบน้ำ น้ำจืดหนึ่งเหยือกถึงแม้จะไม่มาก แต่บนเกาะร้างที่ไม่มีคนกลับมีค่าอย่างมาก ต้าเหนิงถือฉมวกปลาเดินมาที่ชายฝั่ง เห็นลูกฉลามอยู่ไม่ไกล อาจจะรู้สึกกลัวฉมวกปลานี้ จึงหนีไป ต้าเหนิงแค่หวังว่าลูกฉลามจะไม่กลับไป บอกแม่ว่าถูกคนรังแก วิทยาศาสตร์บอกว่าฉลามมีความจำแค่ 7 วินาที ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการแก้แค้น ฉลามน้อยยังไม่ทันออกจากชายหาดก็ลืมไปแล้ว ผู้ใหญ่ใช้ฉมวกชี้ไปที่ฉลาม หวังว่าเขาจะไม่ทำตัวไม่รู้จักดีชั่ว คนหนึ่งกับฉลามหนึ่งตัวบรรลุข้อตกลงล่าสัตว์ในทะเล หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือด ไม่ใช่ปืนเปล่าก็หนีไป ปลาที่โง่เง่าแบบนี้จับง่ายที่สุด แค่ไม่รู้ว่ากินปลาชนิดนี้แล้วจะโง่หรือเปล่า บนเกาะร้างอาหารคือสิ่งสำคัญในการอยู่รอด เก็บไว้ก่อนดูว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ไหม ไม่นานก็เห็นปลาตาเดียวออกมาเดินเล่น ปลาชนิดนี้หยิ่งมาก ไม่เคยชายตามองคนเลย ผู้เชี่ยวชาญฉีดยาให้มันทันที ปลาตาเดียวก็เชื่องทันที โดนยิงแล้วถึงจะหนีไปก็ไม่รอด เนื้อปลาตาเดียวอ่อนนุ่ม และมีน้อย ใช้ทำอาหารนึ่งหรือผัดก็อร่อยมาก เมื่อผู้เชี่ยวชาญยกปลาตาเดียวขึ้นมา ถึงเห็นรูปร่างของปลาตัวนี้ชัดเจนว่ามันใหญ่แค่ไหน มันบังทั้งตัวคนในกล้องเลย ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ พอให้เขากินอิ่มบนเกาะร้างได้เลย วันนี้ได้ปลาตัวใหญ่2ตัว ปลาตัวดำๆตัวใหญ่ๆนี้ ดูเหมือนเต่าตะภาพน้ำสองตัวรวมกันหนัก10 กว่ากิโล ใหญ่ขนาดนี้กินมื้อเดียวไม่หมดแน่ บนเกาะร้างการรักษาความสดของปลาเป็นเรื่องยาก หลังจากขึ้นฝั่งเขาเห็นคนท้องถิ่นกำลังจับปลา เขาเรียกชาวประมงท้องถิ่นมา วันนี้เขาจับปลาได้2ตัว และกังวลมากเกี่ยวกับปลาตาโตสีดำตัวนั้น กินแล้วจะโง่ลง ดังนั้นเขาจึงอยากให้ปลากับชาวประมงท้องถิ่น 1 คือทำตามมารยาททางสังคม 2 คือไม่ต้องกังวลว่าจะโง่ลงจากการกินปลา ดังนั้นเขาจึงให้ปลาตาโตสีดำมอบให้ชาวประมงท้องถิ่น ยังได้รับคำขอบคุณจากชาวประมง วิธีการที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนี้ แม้จะไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็มีความไม่ถูกต้องอยู่บ้างวันนี้ดาเหนิงตัดสินใจกินปลาฮาลิบัตตัวนี้ บนตัวปลาฮาลิบัตมีจุดสีฟ้ามากมาย มีพิษหรือไม่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะรู้ ชีวิตยังต้องใช้เวลาอีกสักพักดาเหนิงเอาปลาฮาลิบัตไปไว้ในน้ำทะเลที่ชายฝั่ง ในช่วงเวลาที่เขากลับมาดื่มน้ำที่ที่พัก เมื่อเขากลับมาที่ริมฝั่งอีกครั้ง เขาเห็นฉลามตัวเล็ก2ตัวกำลังพยายามขโมยกินปลาบีมูที่แช่น้ำไว้เพื่อรักษาความสด ไล่ก็ไม่ยอมไป โชคดีที่เขาเห็นทันเวลา หัวของปลาบีมูถูกกัดไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อพิจารณาเรื่องเวลาที่ใช้ในการก่อไฟ เขาก็ตัดสินใจที่จะเก็บปลาไว้ในน้ำเพื่อรักษาความสด แค่เปลี่ยนมาวางใกล้ชายฝั่งมากขึ้นเท่านั้นเอง เขายืนอยู่ริมฝั่งและเห็นว่ามีฉลามอยู่ใกล้ๆ ครั้งหนึ่งเขาเคยมีประสบการณ์ที่ฉลามขโมยรองเท้าแตะไป ปลาถูกขโมยยังจับใหม่ได้ แต่ถ้ารองเท้าหายก็ต้องกลับบ้านไปขอให้เธอ แฟนสาววัย 80 ปีซื้อคู่ใหม่ให้ เขาเคยได้ยินคนอื่นพูดว่าเนื้อปลาลิ้นหมารสชาติอร่อย ทั้งก้างน้อยและเนื้อนุ่ม นี้เขาจึงจับปลาลิ้นหมาได้สักที เขาตัดสินใจที่จะเพลิดเพลินกับความฝันนี้อย่างเต็มที่ ปลาบนเกาะร้างแห่งนี้ ดอกฝ้ายชนิดนี้เป็นวัสดุที่ดีสำหรับการใช้ชีวิต สามารถจุดไฟได้ง่ายด้วยแท่งจุดไฟ ในฐานะเชฟปิ้งย่างที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะร้าง ดาเนิงได้สรุปสิ่งสำคัญที่สุดของการปิ้งย่าง นั่นก็คือถ่านไฟ ผมต้องขอบคุณคุณจริงๆ คนดีมากๆ ถ้าคุณไม่บอกว่าการปิ้งย่างที่สำคัญที่สุดคือถ่านไฟ ผมคงยังไม่รู้เรื่องนี้จนถึงตอนนี้ ระหว่างรอให้ไม้กลายเป็นถ่าน เขาเดินมาที่ริมฝั่งเพื่อตรวจดูปลาแบนถูกแทะกินไปไม่น้อย ตัวการก็คือปูสเฉนตัวนี้ โชคดีที่ปูสเฉนกินไม่เยอะ ยังไม่กระทบต่อการนำมาทำอาหาร เขาจัดการทำความสะอาดปลาที่ริมทะเล ใช้มีดเล็กขูดเกล็ดปลาบนผิวออก บอกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ว่าบนเกาะร้างไม่ต้องขูดเกล็ดปลาก่อนย่าง ถ้าอยากให้ปลาย่างกรอบนอกนุ่มใน ต้องย่างพร้อมกับเกล็ดปลา ในระหว่างการย่างที่อุณหภูมิสูง เกล็ดปลาจะช่วยป้องกันเนื้อปลาไม่ให้ไหม้ และยังช่วยล็อกความชุ่มชื้นในเนื้อปลาในระหว่างการย่างปลา ดาเนินยังได้หั่นมะพร้าวอีกลูกหนึ่ง มะพร้าวเป็นแหล่งน้ำจืดที่สำคัญที่สุดของเขาบนเกาะร้าง เมื่อดาเนินหยิบปลาลิ้นหมาขึ้นมา พบว่าด้านล่างทั้งหมดถูกย่างจนไหม้แล้ว จับไม่อยู่แล้วตกลงไปในทราย ดาเหนียวพลิกปลาย่างต่อ เขาเห็นเนื้อปลาขาวนุ่มด้านใน รู้สึกน่ากินมาก ก่อนอาหารดื่มน้ำมะพร้าวเรียกน้ำย่อย น้ำมะพร้าวหวานชื่นใจจริงๆ ตอนนี้ปลาย่างสุกแล้ว กลิ่นหอมของปลาย่างลอยมา ตอนที่เตรียมกินปลาย่าง ดาเหนียวก็เป็นโรคบังคับอีกแล้ว หาไม้ไผ่มาทำเก้าอี้ แม้อยู่บนเกาะร้าง ก็ต้องรักษาความรู้สึกพิถีพิถัน กัดเนื้อปลาเข้าไปคำหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือปลาย่างที่อร่อยที่สุด ในตอนนี้ปากของผู้ชายคำว่าโกหกกลายเป็นรูปธรรมขึ้นมา เขาหั่นมะนาวอีกลูกหนึ่ง บีบน้ำมะนาวลงบนเนื้อปลาย่างเพื่อเพิ่มรสชาติ ยังมีเครื่องปรุงรสที่เขาเตรียมมาเอง มีเกลือ พริกไทยผงพริกและใบกระวาน โรยเครื่องปรุงทั้งหมดลงบนปลาย่างแค่เครื่องปรุงรสพวกนี้ก็อร่อยจนตายได้ โรยบนแผ่นรองเท้าก็ยังรู้สึกว่าอร่อย เขาหยิบเนื้อปลาขึ้นมาคำหนึ่งแล้วใส่เข้าปาก อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย เขาไม่คิดว่าปลาลิ้นหมาจะอร่อยขนาดนี้ เนื้อปลานุ่มที่สุดในบรรดาอาหารทะเลทั้งหมด ถ้าคะแนนเต็ม10 วันนี้ปลาย่างจานนี้ได้ 8.8 คะแนน ปลาตาเดียวตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ ถึงจะกินไปครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่อิ่ม แต่พอยกก้างขึ้นมา ยังมีเนื้อปลาเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก้างปลาย่างเอาไปให้ฉลามกิน หลังจากนั้นเขาก็เพลิดเพลินกับเนื้อปลาหอมๆต่อ อาโฮแม่จ๋า ว้าว ดีมากจริงๆ เดี๋ยวฉันจะโชว์ตรงนี้และทำให้เสร็จ ฉันเห็นคนหล่อๆอยู่2-3คน กินจนอิ่มแล้วก็ยังดื่มน้ำมะพร้าวอีก มื้อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าฟินแค่ไหน ท้องฟ้าไกลๆเริ่มมีฝนตก ฉันรู้สึกว่าต้องไปหลบฝนในเต็นท์ วันนี้คงต้องรีบพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเตรียมหอกจับปลาเพื่อออกไปจับปลาที่ทะเล วันนี้คลื่นทะเลแรงมาก คลื่นซัดเข้ามาเป็นระลอก ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการจับปลา เขาว่ากันว่ายิ่งคลื่นลมแรงปลายิ่งแพง ในสถานการณ์อันตรายแบบนี้อาจเกิดเรื่องร้ายแรงได้ เงารางๆปรากฏขึ้น เขาตัดสินใจกดปุ่มสังหารทันที ปลาการังดาวตะวันออกตัวหนึ่ง ถูกจับได้อย่างง่ายดาย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้ ความประหลาดใจมาถึงเร็วกว่าที่คาด หลังจากที่ดาหนึ่งขึ้นฝั่งเขาเห็นช่องว่าง เขาเห็นกุ้งมังกรตัวใหญ่ แต่คลื่นทะเลแรงมากมันอันตราย เขาวางปลากระพงดาวไว้บนโขดหิน ตัดสินใจกลับไปจับกุ้งมังกรในช่องหิน โอกาสที่จะเจอของใหญ่แบบนี้หายาก ถ้าไม่จับจะต้องเสียใจแน่ๆ ดาหนึ่งดำน้ำลงไปอีกครั้ง ใช้หอกแทงไปที่โขดหินแทงไปทั่วๆ กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่กำลังอยู่ที่ปากถ้ำหิน การจับมันไม่ใช่เรื่องง่ายโชคดีที่ผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์มาก จับที่หนวดแล้วลากกุ้งล็อบสเตอร์ออกมา กุ้งล็อบสเตอร์หนักหลายกิโลกรัมก็ได้มาแบบนี้ ตอนขึ้นฝั่งคลื่นทะเลเกือบเอาชีวิตเขาไป ยังทำให้อุปกรณ์ดำน้ำหักด้วย ที่แท้ตู้แช่อาหารทะเลเป็นเหตุผลนี้เอง การจับในวันนี้แม้จะอันตราย แต่กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่หลายกิโลกรัมก็คุ้มค่า มื้อกลางวันนี้จะต้องเป็นมื้อที่อุดมสมบูรณ์ ดานังอยากกินกุ้งมังกรยางและปลากระพง ปลาหนึ่งตัวกับกุ้งมังกรหนึ่งตัวรวมกันเป็น10 กว่ากิโลกรัมเนื้อ กินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่งก็ยังอิ่มได้ บนเกาะร้างมีไม้ทิ้งมากมายตามชายฝั่ง เดินรอบเดียวก็เจอไม้กองเป็นกอง ดานังพบบันไดที่ทำด้วยมือที่นี่ เขาอยู่บนเกาะร้างนี้มานานแต่ไม่เคยพบมาก่อน ดานังคาดว่านี่เป็นรีสอร์ทที่ถูกทิ้งร้าง บนบันไดมีไม้แห้งแบบนี้จำนวนมาก ใช้จุดไฟได้สะดวกมาก ต้าหมงเก็บฟืนได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปก็จุดไฟเผาถ่าน มีสำลีเป็นเชื้อไฟ ชีวิตง่ายกว่าการหายใจ ต้าหนึ่งค่อยๆเติมฟืนลงในกองไฟ กองไฟก็ยิ่งลุกโชนขึ้น ขณะที่เขากำลังเตรียมจัดการกับกุ้งล็อบสเตอร์ เขาเห็นงูทะเลตัวเล็กบนชายหาด ดูเหมือนเพิ่งฟักออกมา ถ้าเห็นงูตัวเล็กๆสู้กันในป่า อย่าไปจับมันเด็ดขาด งูพิษถึงจะเล็กก็มีพิษ รอจนถ่านไม้เผาเสร็จ เขาก็เอากุ้งล็อบสเตอร์ตัวนี้ออกมา ดูหัวกุ้งตัวนี้สิในตลาดคงไม่ต่ำกว่า1,000 บาท เขาเอากุ้งล็อบสเตอร์กับปลาเก๋าไปย่างในถ่านไม้ วัตถุดิบชั้นสูงจริงๆ มักจะต้องการการปรุงที่เรียบง่ายที่สุดเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด รออยู่เป็นเวลานาน ดาเหนิงหากระดานไม้มาใช้เป็นโต๊ะอาหาร ตอนนี้กุ้งล็อบสเตอร์กลายเป็นสีแดงสดแล้ว ดาเหนิงพลิกกุ้งล็อบสเตอร์ ถ่านไม้แม้จะเร็วกำลังจะดับ แต่ดาเหนิงบอกว่าอุณหภูมิที่เหลือยังร้อนอยู่ น่าจะสามารถย่างกุ้งล็อบสเตอร์ให้สุกได้ กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ ต้องใช้เวลาอีกสักพักถึงจะสุกเต็มที่ ดาเหนิงหามะพร้าวมาอีกลูกหนึ่ง บนเกาะร้างไม่มีน้ำจืด ดาเหนิงแทบจะต้องเปิดมะพร้าวทุกๆ2 ชั่วโมงเพื่อดื่มน้ำ เขาเตรียมมะนาวป่า2 ลูก และเครื่องเทศที่เขานำมาเอง ตอนนี้ได้กลิ่นหอมของเนื้อแล้ว ดาเหนิงผ่ากระดองกุ้งล็อบสเตอร์ ได้กลิ่นหอมของกุ้งล็อบสเตอร์ย่าง เห็นได้ชัดว่าเนื้อข้างในย่างสุกแล้ว เขารอไม่ไหวแล้วในตอนนี้ เขาหยิบกุ้งมังกรย่างขนาดครึ่งเมตรขึ้นมา ในตอนนี้รู้สึกเหมือนกำลังฝันไปจริงๆ น้ำซุปไหลออกมาจากกุ้งมังกรไม่หยุด เขาแกะหางกุ้งมังกรออก น้ำซุปกระจายไปทั่วทั้งเกาะร้าง กุ้งมังกรตัวใหญ่นี้ถูกย่างจนเนื้อนุ่มนิ่ม ดูแล้วเหมือนกุ้งตายที่ถูกทิ้งในตลาดสด ถ้ามันถูกย่างจนสุกเต็มที่ เนื้อกุ้งไม่แน่นเหรอ ใครรู้บ้างช่วยอธิบายหน่อย ทำไมเนื้อกุ้งที่ย่างออกมา ถึงเป็นแบบนี้ เขาบีบน้ำมะนาวลงไป แล้วใส่เครื่องเทศเยอะๆ เนื้อชิ้นนี้ย้อยลง อร่อยจนแทบตาย แม้กุ้งจะตัวใหญ่ แต่เนื้อก็ไม่เยอะ ดูนั่นสิ ดีมากๆ ตอนนี้ปลากระพงแดงก็ย่างสุกแล้ว แต่เนื้อล็อบสเตอร์ยังไม่หมดเลย ปลาย่างวางไว้ก่อนค่อยกินทีหลัง คนกินเก่งกินไม่หยุดเลย หัวล็อบสเตอร์ที่เหลือก็ยังเป็นของดี เอามันกลับคืนสู่ทะเล บางทีมันอาจจะขยายพันธุ์ล็อบสเตอร์ตัวเล็กๆได้อีก กินอิ่มแล้วก็ดื่มน้ำมะพร้าวอีกสักคำ เอาชีวิตรอดในป่าร้าง3วันอด9ครั้ง เอาชีวิตรอดบนเกาะร้าง กินมื้อเดียวอยู่ได้3วันยังมีเวลาว่างอีก ไม่เช้าแล้วรีบหาที่นอนกันเถอะ ที่นี่มีน้ำจืดไหลลงมาจากหิน ดานตัดสินใจอาบน้ำที่นี่ อาบน้ำตอนพระอาทิตย์ตกมันช่างฟินจริงๆ วันต่อมา ดานเจอน้ำตกในเกาะ อาบน้ำตอนเช้าใต้สายน้ำตกมันช่างตื่นเต้นจริงๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จดานก็ถือธนูไปที่ชายฝั่ง วันนี้เขาอยากลองใช้ธนูจับปลา เขาเลือกตำแหน่งใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วแขวนเปลวนไว้ตรงนี้ พักกลางวันตรงนี้สบายมาก รู้สึกได้ถึงลมพัดเบาๆ ถ้าไม่มีแดดแรง ตำแหน่งนี้เหมาะสำหรับงีบกลางวัน เขาถือธนูเดินไปที่โขดหิน ตั้งใจใช้ธนูจับฉลามสักตัว แต่ยังไม่ทันเล็งฉลาม ก็หลุดรอดไปต่อหน้าต่อตา แล้วเขาก็เลือกตำแหน่งใหม่ ฉลามน้อยชอบเล่นบนชายหาด แม้จะอยู่ใกล้กับฉลามแค่เอื้อม แต่ก็ยังยากที่จะจับได้ จะบอกว่ายากที่จะล่าก็ไม่เชิง แต่พูดได้ว่าฝีมือล่าของเขาต่ำ แม้จะอยู่ห่างจากฉลามเพียงไม่กี่เมตร แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าไกลอยู่ดี ดังนั้นเขาจึงปีนขึ้นไปบนโขดหิน บนโขดหินอาจจะใกล้กับฉลามมากขึ้น แต่เขาอาจจะมองข้ามเรื่องความลึกของน้ำที่นี่ การล่าสัตว์ในน้ำลึกจะยากขึ้น รออยู่สักพักก็ไม่มีฉลามผ่านมา เมื่อเขากลับมาที่ชายหาดก็เห็นฉลามผ่านไปอีกครั้ง น่าเสียดายที่ยังยิงไม่โดน ระยะเมื่อกี้ใกล้มากแล้ว ฉลามสมกับเป็นราชาแห่งท้องทะเล ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจฝึกยิงเพื่อไปล่า ยิงหลายครั้งก็ยังไม่โดนเป้า ถึงรู้ตัวว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้น หลังจากฝึกซ้อมมาหลายชั่วโมง ในที่สุดก็ยิงโดนสักครั้ง ครั้งนี้รู้สึกว่าตัวเองทำได้แล้ว ที่นี่เขาเห็นปลาหลายตัว เขายืนบนโขดหินรอโอกาสล่า โอ โอ แม้จะมีปลามากมายก็ยังล่าไม่ได้สักตัว เมื่อเขาต้องการเอาธนูกลับมา เขากลับล้มลงและชนกับโขดหินโดยไม่คาดคิด มือและเท้าของเขาถูกโขดหินบาด โชคร้ายเหมือนแม่ของโชคร้ายเปิดประตูให้ โชคร้ายสุดๆ ทั้งที่เขาเป็นราชาแห่งท้องทะเลที่ถือฉมวก แต่กลับต้องถือธนูเป็นราชาแห่งป่า เขาไม่ยอมแพ้ รออยู่บนโขดหินอีกหลายชั่วโมง แต่ก็ไม่ได้รอปลาตัวใหญ่ แต่กลับต้องเจอฝนตกหนัก เขานั่งหลบฝนอยู่ใต้โขดหิน ดูแล้วช่างน่าสงสารจริงๆ ในช่วงเวลานี้เขาเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง นึกถึงคำพูดที่แม่ของเขาเคยพูดกับพ่อของเขาบ่อยที่สุด ทำได้ก็คือทำได้ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ เดี๋ยวหมายความว่าอะไรนะ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่รออีกต่อไป ฝนตกหนักก็ยังฝึกยิงปืน หลังฝนหยุดก็กลับมาล่าที่ชายหาดอีกครั้ง แต่ก็ยังยิงไม่โดน ระยะเพียง2 เมตรก็ยังยิงไม่โดน ทุกครั้งระยะก็ใกล้มากแล้ว แต่ก็ยังยิงไม่โดน กระหายน้ำแต่ไม่ได้ไปเก็บมะพร้าว ภาชนะใต้หินน่าจะเป็นน้ำจืดแน่ๆ พอดื่มเสร็จก็รู้สึกแปลกๆ ขวดนี้เหมือนเป็นขวดใส่ยาฆ่าแมลง แต่ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากดื่มน้ำเสร็จ คนเก่งก็กลับมาที่ชายฝั่งเพื่อเริ่มล่าฉลามอีกครั้ง หลังจากพยายามอย่างหนักเขาก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะยอมแพ้ แต่เมื่อคิดถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ในวันนี้ ว่าจะไม่หยุดจนกว่าจะล่าได้ โดยไม่ใช้ธนู ดังนั้นในช่วงบ่ายเขาก็ลองอีกครั้งเป็นเวลานาน แต่ก็ยังไม่สำเร็จ วันนี้คงต้องอดข้าวแน่ๆ เช้าวันถัดมา เขาเดินขึ้นไปบนจุดสูงของเกาะร้าง เพื่อหาที่ล่าสัตว์ใหม่ เขามองเห็นสัตว์ใหญ่ปรากฏตัวจากจุดสูงนั้น ทันใดนั้นก็ปลุกสัญชาตญาณการล่าของเขา เขาเดินกลับมาที่โขดหิน เพื่อเตรียมล่าสัตว์อีกครั้ง All that is to mist หรืออาจเป็นเพราะฉลามไวต่อการเคลื่อนไหวเกินไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางการล่า เขามองหาโอกาสในรอยแยกของโขดหิน เขาก็พบมันอย่างรวดเร็ว เพราะมันปรากฏตัวในบ่อหิน เขารีบง้างคันธนูแล้วยิงทันที ลูกธนูพุ่งตรงไปโดนปลาได้สำเร็จ แค่การยิงลูกธนูครั้งนี้ การฝึกฝนทั้งวันเมื่อวานไม่ได้สูญเปล่า แต่ลูกธนูไม่ได้โดนจุดสำคัญของปลา แม้ลูกธนูจะทะลุผ่านตัว ปลาก็ยังมีชีวิตอยู่ สีของตัวปลาก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดส่วนหางได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มแล้ว ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเป็นธนูที่ทำลายเส้นประสาทบางส่วนของการตกปลา ทำให้หิวมาทั้งวันวันนี้ในที่สุดก็ได้ผลลัพธ์ ในฐานะที่เป็นเชฟใหญ่คนเดียวบนเกาะร้าง วิธีทำปลานี้มีเพียงการย่างเท่านั้น เขาใช้หินก่อเป็นหลุมไฟ แล้วค้นหามีดเล็กคมในกระเป๋าเป้และแบตเตอรี่สำรองสำหรับการถ่ายทำ แบตเตอรี่เหล่านี้เพียงพอสำหรับการถ่ายทำบนเกาะร้างได้หลายวัน ยังมีมะนาว2ลูกและกระดาษแห้งอีกเล็กน้อย ถ้าเจอสภาพอากาศเลวร้าย สามารถใช้กระดาษเหล่านี้เพื่อดำรงชีวิตได้ ที่สำคัญที่สุดคือถุงเครื่องปรุงสูตรลับของครอบครัว แน่นอน ยังมีมะพร้าวลูกใหญ่หวานฉ่ำอีกลูกหนึ่ง ได้เก็บชะเอเมศมาได้บ้างและไม่รู้ว่าไปเอาดอกฝ้ายมาจากไหน ของพวกนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมาก ต่อไปยังคงเป็นสูตรเดิมและรสชาติที่คุ้นเคย ระหว่างที่เผาถ่านก็จัดการทำความสะอาดเนื้อปลาไปด้วย ผู้เชี่ยวชาญใช้มีดคมผ่าท้องปลาอย่างชำนาญ เขาตั้งใจใช้เครื่องในบางส่วนเพื่อดึงดูดฉลามเข้ามา เนื้อปลาที่เหลือถึงจะมีไม่มาก แต่ก็พอทำให้อิ่มได้ เสียบเนื้อปลากับไม้ แล้วนำไปย่างบนกองไฟโดยตรง การย่างปลาเป็นวิธีทำอาหารที่ง่ายที่สุดบนเกาะร้าง ระหว่างรอปลาย่าง จะได้กลิ่นหอมของเนื้อปลา แม้ว่าด้านนอกจะไม่เกรียม แต่ด้วยเกล็ดปลาที่ปกป้อง สามารถล็อกน้ำในเนื้อปลาได้อย่างเต็มที่ ในฐานะคนที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำบนเกาะร้าง แม้อยู่คนเดียวก็ต้องมีพิธีการ แผ่นไม้ที่เป็นสนิมถูกเขาล้างจนสะอาด วันนี้การย่างปลาครั้งนี้ทำได้ดีมาก เนื้อปลาทั้งหมดกรอบนอกนุ่มใน ถ้าต้มพร้อมกับน้ำมันพริกและพริกหอม กลิ่นหอมจะลอยไปถึงบ้านคุณยาย ถ้าบีบน้ำมะนาวและโรยเครื่องเทศเพิ่ม รสชาติของเนื้อปลาก็จะยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก แถมเนื้อปลาก็ยังเยอะอีกด้วย เมื่อวานลองใช้หอกจับปลา ลองยิงอะไรบางอย่างด้วยธนู นั่นคือชิ้นเนื้อสีขาวนวล บีบน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อย มะนาว ปลาที่หนักไม่ถึง1 กิโลกรัมกินไม่หมดแน่นอน ดานังถือมะพร้าวมาที่โขดหินเพื่อสับมัน ปลาอบไม่กินก็ได้ แต่น้ำมะพร้าวต้องลองชิม เขานั่งในทะเลดื่มน้ำมะพร้าว ความหวานชื่นใจตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า หลังจากกินอิ่มก็เตรียมตัวงีบตอนบ่าย หลังจากตื่นจากงีบ ดานังก็ถือธนูออกไปล่าสัตว์อีกครั้ง ปลาตัวหนึ่งว่ายผ่านหน้าฉันไป น่าเสียดายที่ธนูปรากฏเป็นอาหาร พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ริมฝั่งมีปลาหมึกมากมาย เขาใช้ธนูพยายามจับปลาหมึก ไม่คิดว่าเขาจะจับได้จริงๆ ใช่ ใช่ โฮโฮโฮ ว้าว ดูนั่นสิ ดาเหนิงดึงดาบขึ้นจากน้ำ มีปลาหมึกสดๆติดอยู่บนดาบ ถ้านำไปนึ่งเลย จะอร่อยขนาดไหนกันนัก เนื้อปลาหมึกอร่อยกว่าปลาเก๋าอีก นำไปย่างก็เยี่ยมมาก แต่ปลาหมึกตัวเดียวไม่พอสำหรับมื้อเย็น ดาเหนิงยังคงหาปลาหมึกต่อไป ถ้าโชคดีอาจจะจับได้อีกหลายตัวถ้าโชคร้ายก็อาจจะจับไม่ได้สักตัว บางทีปลาหมึกยักษ์ย้ายตัวเมื่อกี้ก็อาจเป็นเพราะโชคดี เขาเลยไม่อยากเสียเวลาไปกับการล่าอีก ตอนกลางคืน เขาก่อกองไฟขึ้นที่ริมฝั่ง ระหว่างที่เผาถ่านไม้ เขาก็จัดการกับปลาหมึกยักษ์ย้ายไปด้วย โครงสร้างของปลาหมึกยักษ์ย้ายนั้นเรียบง่าย แค่เอาเครื่องในออกก็สามารถกินได้ โหนดปลาหมึกยักษ์ย้ายมีเนื้อสัมผัสหนึบอร่อยมาก เนื้อปลาหมึกเด้งกรอบอร่อย นำมันเสียบไม้แล้ววางบนกองไฟย่างโดยตรง ดูเหมือนปลาหมึกจะเสียของอีกแล้ว รสชาติของการย่างไฟกับการอบถ่านไม่เหมือนกันเลย ดานังถือไม้ที่กำลังลุกไหม้โชว์หน้ากล้อง หมุนให้เร็วขึ้นอีกนิดก็เปิดประตูมิดได้แล้ว ปลาหมึกหลังจากย่างไฟแล้วก็เหี่ยวแห้ง ถ้าทาเนื้อเพิ่มลงไปน่าจะอร่อยขึ้น ก่อนกินเขาทำความสะอาดแผ่นไม้ให้เรียบร้อย ปลาหมึกย่างแห้งมาก ดูไม่เหมือนถูกย่างอย่างดี ปลาหมึกถูกย่างจนกลายเป็นเปลือกแห้ง เขาหั่นมะนาวหนึ่งลูกเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วหั่นเนื้อปลาหมึกเป็นเส้น มื้อเย็นวันนี้คือปลาหมึกย่างไฟ ปลาหมึกมีรสชาติของการย่างไฟ แต่เนื้อสัมผัสของมันดีมาก กรอบและเด้งดึง เขาตัดสินใจว่าจะทำอีกตัวพรุ่งนี้ ทุกคนได้กินอิ่มกันอย่างเต็มที่ วันต่อมาด่านเหนิงก็ถือฉมวกเตรียมจับปลาอีกครั้ง 2 วันก่อนใช้ธนูล่าสัตว์ 3 วันอดอาหารไปถึง 9 มื้อ ชีวิตเอาตัวรอดแบบอึดอัดแบบนี้ เขาไม่อยากเจออีกแล้ว ดังนั้นเขาจึงกลับมาใช้ฉมวกจับปลาเหมือนเดิม เขาถือฉมวกออกไปหาเป้าหมายในทะเล พอเห็นปลาตัวใหญ่หน่อยก็ยิงทันที อดอาหารมา2 วันแล้ว ไม่เลือกมากเหมือนก่อนอีกต่อไป ไม่นานเขาก็จับปลาที่มีลายเสือดาวได้ตัวหนึ่ง มีใครรู้ไหมว่านี่คือปลาอะไร สามารถบอกในช่องความคิดเห็นได้ ปลาตัวนี้ทั้งภายนอกและภายในดูมีเสน่ห์ แต่ตัวไม่เล็กเลย พอสำหรับมื้อเช้าแล้ว ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่ย่างปลาจะย่างทั้งกระดูก กินค่อนข้างลำบาก ครั้งนี้เขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการย่างปลา เขาแล่เนื้อปลาออกมาทั้งแผ่น แค่ส่วนที่ดีที่สุดเท่านั้น การจัดการก็ง่ายมาก เขาเลือกแผ่นหินเรียบๆริมฝั่งน้ำ ใช้เป็นเขียงหั่นปลา เขาหั่นหนังปลาที่หนาออกมาถ้าเอาหนังปลาชิ้นนี้ให้แบกับเดซี่กิน พวกเขาคงเรียกคุณว่าพ่อ จากนั้นเขาหั่นเนื้อปลาออกเป็นชิ้นเล็กๆ ดูเหมือนวันนี้จะทำปลาย่างแบบพิถีพิถัน ปลาตะเพียนต้องมีมะนาวปรุงรส บนเกาะร้าง มีแค่เลมอนเท่านั้นที่ใช้ปรุงรสได้ โรยเครื่องปรุงสูตรพิเศษลงไป แล้วบีบน้ำเลมอนตาม นี่มันหมักหรืออยากกินซาชิมิกันแน่ วันนี้ดูเหมือนแดดจะแรงเป็นพิเศษ ดานังตัดสินใจใช้ความร้อนจากแดด ย่างเนื้อปลาจานนี้ให้สุก ระหว่างรอปลาย่างรู้สึกถึงความร้อนที่แผดเผา เกิดปฏิกิริยาทางกายภาพขึ้นแล้ว ในพริบตาเนื้อปลาก็สุกแล้ว พลิกเนื้อปลา แล้วบีบน้ำมะนาวและเครื่องปรุงลงไป ดานังบอกเป็นในหน้ากล้องว่าดวงอาทิตย์วันนี้ร้อนแรงเป็นพิเศษ เขาจำเป็นต้องหยิบมะพร้าวขึ้นมาดื่มน้ำเพิ่ม เพราะอุณหภูมิตอนนี้สามารถย่างเนื้อปลาให้สุกได้ ถ้าไม่ดื่มน้ำอีกเดี๋ยวจะหลุดแล้ว ตอนนี้เนื้อปลาก็ย่างเสร็จเกือบหมดแล้ว ชายผู้แข็งแกร่งยกความล้มเหลวที่สามารถย่างเนื้อปลาให้สุกได้ด้วยมือเปล่า เดินมายังที่ร่มเย็นแห่งหนึ่งจากนั้นเขาก็เริ่มลิ้มรสอาหารเช้าของวันนี้ เนื้อปลาที่เตรียมย่างนั้นแน่นมาก แม้ว่าจะไม่เด้งเหมือนปลาหมึก แต่รสเค็มหอมของปลาทะเลก็ชัดเจนมาก โดยรวมแล้วรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว หลังจากที่อิ่มหนำสำราญแล้ว เขาก็หาที่ร่มเย็นอีกแห่งหนึ่ง แล้วเริ่มกินมะพร้าวอีกครั้ง มะพร้าวบนเกาะร้างมีให้กินไม่หมด ในทางทฤษฎีตราบใดที่เขาไม่ท้องเสีย กินมากแค่ไหนก็ไม่มีปัญหา มะพร้าวคือสมบัติของเกาะร้าง น้ำมะพร้าวหวานชื่นใจดับกระหาย เนื้อมะพร้าวนุ่มลื่นเติมคาร์โบไฮเดรต ช่วงบ่ายเขากลับไปยังชายหาดเดิม เพราะที่นี่มีมะพร้าวอยู่มากมาย เขาที่มองว่ามะพร้าวคือจุดเริ่มต้นของชีวิต แน่นอนว่าไม่มีทางยอมแพ้ ที่นี่คนเก่งได้สร้างที่พักขึ้นมาใหม่ ใช้ไม้สองท่อนตั้งขึ้น แล้ววางคานไม้ไว้ตรงกลาง ใช้เปลือกไม้ทำเป็นเชือกมัดโครงสร้าง จากนั้นใช้ใบมะพร้าวมาปูเป็นหลังคา แค่ปูให้หนาพอก็กันแดดกันฝนได้ ยังใช้ใบไม้ทำเป็นที่นอน หลังจากพักผ่อนสักครู่ก็ลงทะเลไปหาอาหารเย็น มีหนวดโผล่ออกมาจากปากถ้ำหิน นี่ต้องเป็นกุ้งมังกรแน่ๆ พอหันกลับมาก็เจอกุ้งมังกรตัวใหญ่กว่าอีกตัว ดาเนลจับหนวดมันแล้วดึงออกมาได้ทันที ไม่คิดว่าจับกุ้งมังกรจะง่ายขนาดนี้ รีบกลับขึ้นฝั่งแล้ว เริ่มก่อไฟทำอาหาร ที่นี่มีทรัพยากรทะเลอุดมสมบูรณ์ กุ้งมังกรก็มีขนาดใหญ่มาก แม้แต่กุ้งมังกรคุณภาพดีแค่ไหน ในมือดาเนลก็ต้องถูกย่างเท่านั้น ไม่กี่วันก่อนเขาย่างกุ้งล็อบสเตอร์เสียไปตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวนี้จะย่างเสียอีกหรือเปล่า เขาเอากุ้งล็อบสเตอร์เสียบไม้แล้วแขวนย่างบนถ่าน ต้องพลิกด้านด้วยหรือเปล่า อาจเป็นเพราะครั้งที่แล้วอุณหภูมิไม่พอ เขาเลยย่างเสีย เขาคอยใช้มือเช็คอุณหภูมิถ่านตลอด ถ่านแค่นี้จะย่างกุ้ง lobster สุกได้ไหม ดูท่าว่าครั้งนี้กุ้ง lobster จะย่างเสียอีกแล้ว หัวกุ้ง lobster ยังไม่เปลี่ยนสีเลย พี่ใหญ่รอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มกิน กุ้ง lobster ตัวนี้มีเนื้อเยอะจริงๆ น่าเสียดายที่มันต้องมาตายด้วยมือพี่ใหญ่ พี่ใหญ่บีบมะนาวเพิ่มรสชาติ แล้วใช้เปลือกมะพร้าวเป็นที่รองจาน หลังจากดึงหัวกุ้ง lobster ออก เนื้อข้างในยังไม่สุกเลย พี่ใหญ่เลยต้องเอากุ้ง lobster ไปย่างบนถ่านต่อ ในฐานะที่เป็นพ่อครัวย่างอาหาร กลับไม่สามารถแยกได้ว่าอาหารสุกหรือยัง แย่มาก หลังจากย่างอยู่นาน คราวนี้สุกแล้ว วางกุ้ง lobster ลงบนจานเตรียมกิน เขาใช้มีดเล็กผ่าหางกุ้ง lobster เนื้อข้างในเยอะมาก ราดน้ำมะนาวลงไปอีกนิด โรยเครื่องปรุงสูตรพิเศษ เนื้อกุ้งที่ย่างสุกแล้วแน่นมาก รสชาติอร่อยสุด แม้แต่อาหารที่อร่อย ในมือของดานังก็จะกินครึ่งหนึ่งและทิ้งครึ่งหนึ่ง เนื้อ lobster อร่อยๆไม่กิน กลับชอบมะพร้าวที่ไม่ต้องการแทน ปกติกินอาหารทะเลเยอะแล้ว บางครั้งดานังก็จะกลับไปที่ถ้ำเพื่อชงชา ชามิ้นเป็นเครื่องดื่มที่เขาชอบที่สุด เขาหยิบใบมิ้นแห้งออกมา ใส่ลงไปในน้ำที่กลั่นจากน้ำทะเล ไอน้ำลอยขึ้น กลิ่นหอมของใบสะระแหน่กระจายไปทั่วถ้ำหิน ทำให้ความมันของกุ้งมันกลดลง และยังช่วยให้เขาหายเหนื่อยล้าจากหลายวันที่ผ่านมา เขายกชิงหมิงขึ้นมา รสชาติของข้าวในหุบเขาผ่านลำคอไปเหมือนกับว่าเกาะร้างทั้งเกาะเงียบสงบลงในขณะนี้ ตอนกลางคืนเขานอนในถ้ำหิน วันถัดมาเขาทำความสะอาดถุงใหญ่ แล้วถือธนูมาที่ชายหาด เขามีความฝันอยู่เสมอ แค่อยากใช้ธนูยิงฉลามตัวหนึ่ง เขาคิดวิธีดีๆขึ้นมาได้ อยากใช้ซากปลาทะเลล่อฉลามให้เข้ามาใกล้ แบบนี้จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงถือฉมวกลงทะเลไปจับปลา ถ้าใช้ปลาฆ่าฉลาม น่าจะง่ายกว่า แต่ความสนุกอยู่ที่กระบวนการล่า ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้ธนู ใช้ความสามารถของตัวเองล่าปลาทะเลตัวหนึ่ง จังหวะที่ปลา 1,000 ล้านตัวปรากฏต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญ ในเมื่อมาถึงแล้วก็ต้องรับปลาตัวนี้ไว้ มีใครรู้ไหมว่าปลาตัวนี้คือปลาอะไร ดูเหมือนจะเป็นปลาบารัง ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าปลาชนิดนี้อร่อยมาก ตั้งใจจะทำเป็นซาชิมิหรือปลาโดง วันนี้เขาพาเด็กมาด้วย อยากใช้ปลาตัวนี้ทำปลาโดงสด ใช้มีดเล็กแล่เนื้อปลาออก ท้องปลาสะอาดมาก แม้ว่าปลาตัวนี้จะมีไขมันไม่มาก แต่ก็ดูสะอาดมาก กระดูกปลาที่เหลือใช้ล่อฉลาม การจัดการเนื้อปลายังไม่เสร็จ เขาใช้มีดเล็กๆ เอาเนื้อปลาและหนังปลาออก เนื้อปลาที่มีหนังจะหมักได้รสชาติดีกว่า เขาใช้มีดเล็กๆ หั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วล้างให้สะอาดในน้ำทะเล ดูเหมือนจะเป็นการล้างที่ง่าย จริงๆ แล้วเกลือช่วยเพิ่มรสชาติให้ด้วย นำเนื้อปลาใส่ลงในกระทะเหล็ก จากนั้นหั่นมะนาวหนึ่งลูก ตอนทำปลาดิบมะนาวช่วยลดกลิ่นคาวและเพิ่มความหอม ความเปรี้ยวของมะนาวช่วยกระตุ้นรสชาติของอาหารทะเล จากนั้นโรยเครื่องปรุงที่ทำเองลงไป ปิดฝาแล้วเขย่าแรงๆ ปลาดิบต้องรอเวลาสักพัก ต่อไปดาเนจะใช้ก้างปลาไปล่าฉลาม ดาเนวางก้างปลาและหนังปลาไว้ที่ริมฝั่ง ใช้เป็นเหยื่อล่อ รอให้ฉลามเข้ามาแล้วยิงทันที เหยื่อล่อได้ผลจริงๆ ฉลามได้กลิ่นแล้วว่ายเข้ามา แม้จะเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังล่าฉลามไม่ได้อยู่ดี รออยู่หลายชั่วโมง เหยื่อล่อเริ่มซึมซับรสชาติ ดูเหมือนจะหมักจนได้ที่แล้ว เนื้อปลาที่หมักด้วยมะนาว รสชาติหนึบหนับ รสชาติไม่แพ้ปลาย่างเลย รสชาตินี้อร่อยมากจริงๆ ดูสิเนื้อปลาชิ้นใหญ่นี้กินจนหยุดไม่ได้เลย หลังจากกินอิ่มแล้ว เขาก็เก็บมะพร้าวมาอีกหลายลูก มะพร้าวพวกนี้คือชีวิตของเขา ทุกๆ ไม่กี่ชั่วโมงต้องกินลูกหนึ่ง ถ้ากินน้อยกว่านี้คงตายแน่ๆ หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน เขาก็ได้นำคันธนุคอมโพสิตมาที่เกาะร้างอีกครั้ง การล่าสัตว์ที่ล้มเหลวอาจเป็นเพราะธนูไม่ดี ครั้งนี้เขานำคันธนุคอมโพสิตมา ก่อนที่จะล่าสัตว์ เขาใช้ฟองน้ำเป็นเป้าหมายฝึกซ้อม ด้วยการเสริมของคันธนูคอมโพสิต ไม่คาดคิดว่าเขาจะยิงเป้าได้อย่างแม่นยำ บางครั้งคนไม่เก่งจริงๆ ต้องพึ่งอุปกรณ์ เขาจึงรีบไปล่าสัตว์ที่ชายหาด ไม่น่าเชื่อเลยยิงครั้งเดียวโดนปลาปากแหลมตัวหนึ่ง 555โอ คุณล้อเล่นหรือเปล่านั่นมันบ้ามากดูสิว่ามันเร็วแค่ไหน นั่นมันปลาที่ดูแปลกมากจริงๆ ปลาตัวเล็กขนาดนี้ยังโดนยิงเข้าเป้าด้วย ฟู่เหอกงเก่งขนาดนั้นจริงๆเหรอ นี่ทำให้คนเก่งๆยังแทบไม่อยากเชื่อ ปลาปากแหลมตัวนี้ดูเดือดมาก ถึงตัวจะเล็กไปหน่อย แต่ถ้าย่างสุกน่าจะอร่อยมาก ปลาตัวเล็กขนาดนี้กินไม่พอเลย การปิ้งย่างแบบนี้ก็เสียเวลาเปล่า ดังนั้นเขาจึงกลับมารอที่ริมฝั่งอีกครั้ง ข้างหน้ามีปลาตัวหนึ่งปรากฏขึ้น ลูกธนูแรกพลาดเป้าแต่ลูกที่สองตามทันที ไม่คิดเลยว่าความแม่นยำจะสูงขนาดนี้ ใช่แล้วปลากระพง ว้าว ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เหมือนผู้ชายคนหนึ่ง มะม่วงของแจ็คคนนั้น ว้าว ปลาสวยจัง ไม่ใช่ปลามะม่วงของแจ็ค ปลาสีเหลืองชนิดนี้มักจะปรากฏเป็นกลุ่ม ดังนั้นจึงมีอัตราการจับที่สูงมาก มีปลาตัวนี้แล้ว มื้อกลางวันของวันนี้ก็เรียบร้อย แน่นอนว่าในมือของคนเก่ง ปลาสวยแค่ไหนก็ต้องถูกย่าง มื้อกลางวันของวันนี้เป็นปลาตกเบ็ดกับปลาปากแหลม บนเกาะร้างมีไม้แห้งอยู่มากมาย แค่เก็บสะสมก็ได้ฟืนมาใช้แล้ว ระหว่างรอถ่านไม้เผา สามารถใช้มีดเล็กจัดการเนื้อปลาได้ ตั้งแต่พบว่าการใช้เนื้อปลาแล่ย่างทำให้สุกง่าย เขาก็แล่เนื้อปลาออกมาย่างทุกครั้ง เนื้อปลาที่จัดการแล้วนำไปล้างในน้ำทะเลให้สะอาด เมื่อถ่านไม้เผาได้ที่แล้ว เริ่มจากนำก้างปลาวางย่างบนถ่านก่อน เขาใช้ไม้สองอันตั้งเป็นโครง ตอนแรกตั้งใจจะวางปลาไว้บนโครงแล้วย่างเลย แต่ยังขาดชามอีกใบ ดาเหนิงเจอเปลือกหอยมือเสือบนชายหาด เปลือกนี้สามารถนำมาใช้เป็นภาชนะได้ ดาเหนิงเสียบเนื้อปลาบนไม้แล้วนำไปย่างบนถ่าน วางเนื้อปลาให้ทั่วบนไม้ วิธีการย่างปลาแบบดั้งเดิมนี้พบได้ทั่วไป แต่การย่างก็เป็นวิธีที่ใช้ต้นทุนต่ำที่สุด ในการทำให้เนื้อมีรสชาติอร่อยขึ้น ในขณะที่กำลังย่างเนื้อเขาก็เริ่มเตรียมซอสปรุงรสของเขาแล้ว เมื่อเขาเตรียมซอสเสร็จ ปลาย่างก็แพ้ไปเลย น่าทึ่งมาก และก้างปลาก็เล็กมากจนสามารถกินได้เลย นานมากที่มันอยู่ทุกที่ สิ่งที่ฉันรอคอยคือปลากระพงตัวนี้ พวกหัวหน้าพวกนั้นบ้าสุดๆ หนังปลากระพงเสร็จแล้ววิดีโอตอนนี้จบเพียงเท่านี้ กดไลค์และติดตามช่องของฉัน